สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยอิงเขาจะมานำเสนอเมนู แปะก๊วยมะพร้าวกะทินมสดนะคะ พอดีแม่อ้อยไปเดินตลาดแล้วไปเจอมะพร้าวกะทิอะค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ นมสดจืดนะคะ 500 ml น้ำเปล่า 100 ml น้ำตาล 1 ขีดนะคะ1หรือ 100 กรัมนะคะ มะพร้าว 2 ขีด แล้วก็แปะก๊วย 4 ขีด อันนี้จะเป็นเกลือนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นใส่น้ำเปล่าลงไปก่อนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล ทีนี้นำไปตั้งไฟเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือเลยนะคะ เสร็จนะคะแม่อ้อยใส่ตัวมะพร้าวกะทิลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยแปะก๊วยเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมสดค่ะ นะคะ เราจะไม่ต้มจนเดือดนะคะไม่นะคะสำหรับแปะก๊วยมะพร้าวกะทินมสดนะคะทำทานกันง่ายๆนะคะ แปะก๊วยเราก็ซื้อสำเร็จมาเลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งต้มเองนะคะ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะเนี่ย พร้อมตักเสิร์ฟเลยนะคะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง Aroijung by อ้อยอิงข่าวนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ